ถ้าเราจะรีวิวต้นไม้นะครับ เราจะต้องถ่ายอะไรบ้าง เราจะต้องพูดถึงอะไรบ้างไปดูกันครับ ก็ถ่ายในมุมกว้างนะครับ เพื่อให้เห็นต้นไม้ว่าเรามีต้นไม้ปริมาณเท่าไหร่นะครับ นี่ ที่นี่คือสวนของเรานะครับ มีต้นไม้ใบสวยอย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่าไปครับ แล้วเราก็เจาะที่ต้นไม้ทีละต้นเลยครับเอาหมอนเอาต้นไหน จะนำเสนอต้นไหน
เอาเนี่ยครับลายขาว
อะไรครับ
อลังการดี
พูดไปเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็มาเสนอต้นเงินไหลมาด่างขาวนะครับ ต้นนี้เป็นต้นแม่นะครับ เมื่อก่อนราคาค่อนข้างสูงนะครับ ขายเป็นใบใบหนึ่งประมาณ 500-600 บาทนะครับ ตอนนี้ก็ราคาเริ่มต่ำลงมาแล้วนะครับ ส่วนการเลี้ยงไหลขาวนะครับ ดินแนะนำเป็นดินร่วนนะครับ แล้วด้วยความที่ว่ามันเป็นไม้เลื้อยนะครับ ก็ ต้องมีเสาให้เกาะด้วยนะครับ ยิ่งเสาเกาะยิ่งสูงจะ ต้นไม้ก็จะยิ่งสวยนะครับ แล้วก็การขยายพันธุ์ก็ตัดข้อที่มีรากแล้วครับ
ตัดยังไงตัดยังไงเอ่ย
เนี่ยครับ ตัดข้อที่มีรากแล้วครับ ตัดแล้วก็ปลูกเป็นใบๆได้เลยครับ
อ๋อนี่มันมีรากใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับ
แล้วก็ตัดแล้วก็ไป
ตัดแล้วก็ชำได้เลยครับ ขยายพันธุ์ง่ายมาก
แล้วเรื่องปุ๋ยล่ะ
ปุ๋ยใช้เป็นปุ๋ยเม็ดละลายช้านะครับ ก็3 เดือนครั้ง 3 เดือนใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่ง ครั้งละไม่ต้องเยอะครับ ประมาณ กระถาง 12 นิ้วก็ใส่ประมาณ 10 เม็ด ประมาณนั้นครับ
ดังนั้นปิดท้ายด้วยสั่งซื้อได้ที่ไหน ปิดท้ายคลิปได้เลย
สั่งซื้อได้ที่บ้านต้นไม้อมาเทียนะครับ มีเพจอยู่นะครับ
ขออีกรอบครับปิดท้าย ชื่อเพจแล้วก็เบอร์โทร
ชื่อเพจบ้านต้นไม้อมันเทียนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0909181863 นะครับ
ก็จะเห็นว่าผมก็จะบอกให้น้องเนี่ยครับบรรยายอะไรบ้างนะครับ มันก็คือการดูแลรักษาการใส่ปุ๋ยการขยายพันธุ์และที่สำคัญนะครับ จะต้องปิดท้ายคลิปด้วย call to action ก็คือว่าจะให้สั่งได้ที่ไหนอะไรอย่างไร นี่คือในการทำรีวิวง่ายๆ อย่างนี้นะครับ